สำบายดีสำบายดีทุกคนสำบายในยามเช้าๆพบกับข้าพเจ้ากับช่องท้าวรอน channel อ่ารองเท้าขาดแล้ว อันตรายแล้ว หนาวกันหนาว ใครทานรุ่นน้ำเจ้าเลยนี่นะคืออยู่เนาะ โอ้คืออยู่คืออยู่ อย่ามาเบิ่งของคอยสับบัน ด่างเลขนะท่านผู้ชมด่างเลข อืมก็พอได้พอได้เบิ่งคุณเอ้ย ด่างเลข อ่าเดี๋ยวใส่ถังไว้ก่อนตอน นี่ ตั้งกล้องกินดับไปยังไงอีก อยู่ไสละบาดนี่คอยกลางอยู่ไสนี่ ฮะ แล้วใส่โน่ด่างหนึ่งบาดนี่ อยู่นี่ปะวะ โอ้แถวนี้แหละนี่มองไม้ไว้อยู่ อืม มาลุ้นน้ำกันพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน นี่แหละมือเสียน หมานแห้งเอากล้องลงมาน้ำนำ อืมฮ่าฮ่าเอาลุยทุกคนลุย กล้องสิลอยน้ำมานี่แล้ว โอ้โหมันลึกจัง เสร็จแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอข่ายแล้วพี่น้อง เจอข่ายทุกคนเจอข่ายแล้วโอเค เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว อืม ข่ายมันก็จะล้ม อืม มือกล้องก็ได้เอ้ยมือกล้องเองนะงานเนี่ย โอ้โหพี่น้องเอ้ย ปลาหยังเนี่ยปลาหมอ โอ้ ยอดเลยบัด นะ โอ้ ปลาซ่อนก็ได้ตัวหนึ่งมันนี่พี่น้องเอ้ย อ่าได้ปลาซ่อน ไอ้ปลาซ่อนได้ปลาซ่อน นี่ปลาคอได้ปลาคอพี่น้อง คักเลยคักเลย ยามปลาก็เลยเดี๋ยวจะมาเก็บพี่น้องเอ้ย อืม ปลาพี่น้องปลา หลุดไหมเนี่ย โอ้โหตะข่ายตัว ลูกมันบ่ค่อยนักไปได้บ่ค่อยติดอันนี้ คือพอได้เก็บอยู่ดอกอ่าโอเคครับทุกคนเลยบัดหาหมองว่างกล้องก่อนเด้อทุกคนเลย หาหมองว่างกล้องก่อน ยันกล้องตกน้ำกับปานนั่น อืม โอ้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  หาหมองว่างกล้องก่อนเด้อทุกคนเอ้ย ว่างกล้องก่อน อืมเสียไปแค่นี้แหละ อืมอืม อืม โอเค <laughs> วางกล้องไว้จิมวยตกน้ำบ่
จะยากเด้เนาะ
ฮะ
จะยากเด้
อ้าวเสียไปเสียไปเสียไปขี้ต้มกับขี้ตกสิงดแล้ว โอ้ยไม่ได้หรอกหามองมัน ว่างทางปลาก่อนมันสิงุย ตั้งกล้องเองแล้วเฮ้ยมือกล้องก็บ่มาเฮ้ย ตรากล้องก็บ่มา อยู่บ่ อยู่บ่ทุกคน เอ้ยเนาะมองสิไว้ทางก็บ่มีบาทนี่ งานเข่าแล้ว งานเข่าแล้วทุกคนเอ้ยอืม อ่าผูกทั้งไว้ สิหมุนตากล้องไปทั้งพี่บาทนี่ ตั้งกล้องเองแล้วท่านเพิ่นเป็นลำบากขนาดเด้อถ่ายทำก็ได้ ขออนุญาตบัตรคำเพิ่นได้เข้ามาหับชมกันเนาะอ่ะ โอ้ย <coughs> มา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  มายามตัวนี้เป็นตากล้องนี่ เป็นบ่ได้คลิปเด้อมื้อนี้ ปึ๊บปึ๊บ อ่าพี่เอ้ยได้ปลานี่ซะนี่นี่นี่ ปลานะ ปลาอันนี้ดิปลาหนังฮะ นี่ไข่เขานะ เอ้ยน้ำดิน ตกไปมองค่อยนะ โอ้โหนี่ขาดเลย ขาดไหนก็ได้ไป อืม บอลอีก จะถ่ายมันบางมันเบา น้ำก็มาแห้งมามาแห้งตอนเดึกไปแล้ว
มาเลยพี่น้องเอ้ยหนาวแหละ
กินข้าวเลย จู้ใช้ตากล้องขึ้นไป จู้ใช้ตากล้องตากล้องมาตั้งเอง แค่มาตัดแต่เจ้าแหละ ถ้าตัดมันยังแดงอยู่มันยังมีแสง เออไปเด้อพี่น้องเออ น้ำก็อดข้างสั้นเลยคนละคน
หนาวแล้วพี่น้องเอ้ยนี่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 
เออมานมานมานก้มลงอีกหน่อยมุมต่ำๆเออมานมาน
มันมันมัน อ่ะปักศอกก็ได้
ปลาคอก็ได้ยังมาหมดนี่
เลย
เออ
ฮือฮือ
แล้วมันยังอาจารย์อันนี้เห็ดแล้ว เอาเลยมาเกี่ยวกันวัน
มันยังอันนั้นคือเต็มคุเลยอันอันน้ำก็ได้
อืม
เออปลาโมงอยู่โมงยังวะ
เอาเลยมันเป็นอะไรนี่คือเกี่ยวอันนี้บ่เนี่ยอ่ะปลานั่นนี่เนาะ
ที่ตัวที่นี่ยัง
ฮะจังหวะ มองยังซะ เอา ต่อบันเจ้า อ่าอ่า เอาไม่ประคองอุปรุษอะไร โอ้ยอาบน้ำยังมาเศร้ามันคักเลยนะทุกคนเด้อ
เอาบาตาได้
หืม
บาตาบ่
บไดบา
บ่ได้บา
บไดบาโอเคบาเนี่ยได้ปุด มาจับปลาข่ายแล้วบาททำเองถ่ายเองเด้อบาทพี่น้องเอ้ย โซกลางหน่อยหนึ่ง <laughs> โซกล้ามกล้าม กล้ามสะบั้นหนาว <coughs> กล้ามสะบั้นหนาวพี่น้องเอ้ย สาวไปสุดเดี๋ยวยังอีกดอนหนึ่งอยู่รุมหัว
ไป
เออหูอยู่รุมหัว
โดนหนึ่งไป
เอ้ยพูดแล้วต่อกันเนี่ยสามมากัน หู หูใกล้ๆตอนหนึ่งเด้สี่ตอนแม่นบ่
โอ้ตอนนี้ถึง
เอาแม่นใช่บ่
หมดแล้วตัวนี้
หนึ่งสอง สาม
ใส่
ลงเลยเอามาสี่ตอน
หาโตด
หาตอนตัวใหญ่ตัวใหญ่กูเลยยังตัวน้อยสองมามายัง
แม่นสมอง
อืม
เฮ้ย
ลงสาว
นี่ก็ หนึ่ง
นั่นสองดังแล้วก็เจ้าดำอีกสามหนึ่งสาม
สองสาม
ยามเก็บแล้วนะยังอีกดังหนึ่ง
แม่นสมอง
เออ ลงเลยพี่น้องเอ้ยลงแล้วลงเอามองเอาดังมาจากข่ายเนาะ อืม น้ำมันเช้าหกโมงครึ่งพี่น้องเอ้ยหกโมงครึ่ง อากาศยังเย็นอยู่ลม แถวนี้คือบ่มีวะเนาะ
หนึ่งว่า
เออแปลกเลยแถวนี้บ่มีป่า เอาเลยด่างลุ่มมันจะติดบ่ฮะ สีสีอันสะบัดน้ำให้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 อันสลายมันหลุดออกน้ำ อืม
เขาเอาจับกายกับเธอของผู้ใด
บ่อยู่ลุ่ม
หนึ่งเดือนหนึ่ง
อืม
สองสามสี่
เด้อท่านผู้ชมเอ้ย
บ่มีบ่มีบ่มี บ่มีอยู่ลมบ่มี
อืมเอาภาพบรรยากาศเท่ๆมาให้เบิ่งคำกันลุยน้ำแต่เช้าแต่เช้า
ลุ่มลุ่มนะใส่จับกลางนักเรียนนี่
บรรยากาศ ยามค่ายยามมื้อเช้า
อันนี้ก็เด้อหนึ่ง
เด้อมาเนี่ยเด้อ
หนึ่ง
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะ
สอง
ลงทุนลุยน้ำปานนี้ ที่ชีวิต
ห้า
ทำมาหากินพี่น้องเอ้ย
หาดางมองหาดางมองใหญ่
ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงกะ
แล้วยังมองเตียวยังมองอยู่เทิงปุ่มปัก
ดักไว้ยามมื้อแลง เสียไว้ทั้งคืนยามมื้อเช้าก็มาเก็บ แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยติดปานใดในช่วงปลายเออติดแต่ทางนี้ ปลามีแต่ทางเทิงบ่ หึ ปลามีทางเทิงบ่จานมันคือถือแต่ทางนี้ อื้อ โผดมันคักพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเดี๋ยวไปรุ่นด่างที่สี่ที่ห้า บรรยากาศนับกันพี่น้องเออนั่นเป็นวัดเลยเห็นบ่โอเคเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวมารุ่นด่างกันต่อไปรุ่นอีกด่างหนึ่ง โอเคโอเค